สวัสดีครับนี่เขาก็มาหอดขั้นที่สองนะครับอยู่อำเภอกุดจับเด้อพี่น้องนี่ก็เฮ็ด มาหอดก็เฮ็ดเลยนะครับ แล้วคำพอดีเลยนะครับเนี่ย นะครับเป็นคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นสีส้มนะครับอันนี้เป็น สั่งเป็นสองกระบอกนะครับ นี่นะครับสองกระบอกนะครับยกสูงๆเลยพี่น้องพี่น้องท่วมหลังคาบ้านเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับท่วมหลังคาบ้านเลยนะครับนะครับ บ้านเพิ่นกับหลังใหญ่หลังงามนะครับ ครับยก เลยหลังคาเลยนะครับ นี่สีส้มสองกระบอกสวยๆเลยนะครับ นี่สติกเกอร์สะท้อนแสงนี่พี่น้องเวลาถือไฟส่องนี่ มันที่เหลี่ยมมากๆมันสิแหละพี่น้องของแท้ต้องสะท้อนแสงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ รถอาจจะบ่เห็นได้อพี่น้องมันมืดนะครับบ่ได้ใส่ไฟนะครับมันแล้วคำพอดีนะครับ นี่นะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ที่อำเภอกุดจับนี่คันที่เท่าใดแล้วก็บ่รู้นะครับอำเภอกุดจับน้ำมาหลายคันแล้วนะครับ ผมพี่น้องบาง ยกสูงแห้งนะครับ ทุกอย่างใช้ได้เหมือนเดิมนะพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับนี่ก็อยู่ ที่บ้าน ผังหาไม้นะครับบ้านผังหาไม้นะครับ นี่นะครับ สติ๊กเกอร์สะท้อนแสงเดี๋ยวมามาบเลยพี่นะ
ลองเครื่องมือได้ไหม
นี่นะครับ
หน่อยเขาเก็บตรงนี้หน่อย
สวยงามการเดินซ้ายนะครับ
ลงมาล่ะ อ่าก็ลงอย่างเดียว
เป็นอย่าง
อ่ะ มันลงมา
อ๋อคือบนลง
มันรู้กันมันมันดักนี้
ลองดับเบิ้งด้วย นี่นะครับ พอดีมือนะครับ มันสั้นโพดเด้อ
อืม
อ๋อสั้นโพดเลยพอลง มันสั้นคักโพด
มันอยู่ถึงที่ลงไหน
มันสั้นคักโพดนะครับ
แล้วที่ลงอ่ะครับ
ครับบางนึงนี่มันมันตั้งคักโพด <laughs> ตั้งฉาก นะครับ ถ้าผู้ใดสนใจ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับไปเบิ่งผลงานเขาทั้งช่อง YouTube นี่นะครับ เอาชิ้นเสื้อเสื้อเสื้อ ให้เสื้อยัง อย่าลืมนะเสื้อ <laughs> นะครับ ติดตามผลงานทั้งช่อง YouTube นะครับ Facebook ก็มีนะครับ เข้าไปเบิ่งเลย
เขาจะไปได้อัน
อู่ไพฑูรย์การเกษตร
สติ๊กเกอร์เจ้านี่ละมาเขาเล่นพ่อไปสั่งน้ำมูเจ้า
สั่งแต่โดนไปครับ
สั่งประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยพอดีเพราะว่าสั่งวันที่ยี่สิบสองได้วันที่
เดือนหนึ่ง อ๋อแต่ว่าคันบางหนึ่งนี่สั่งตั้งแต่ปีไก่ด้วยครับ <laughs> สองสามเดือน
คอยไปได้อันสติ๊กเกอร์น้ำไทยบ้านกุดจับมาเขาก็เลยสั่ง
ฝากตัก นะครับ ไปเห็นตัวอย่างมันว่าครับ
จ้า
มาดูผลมาดูผลงานนี่ต้องแจกเสื้อทุกคนนี่เนี่ย